เติมตั้งเยอะ
ไอเนี่ยเจอใครเขาก็พูดอย่างนี้แหละสวยตลอด
อย่าพูดนานเดี๋ยวเราลืมก่อน
I love you
ไปเถอะ
เฮ้ยเล่นลิ
พรุ่งนี้จะบวชอยู่แล้วยังจะปากดีอีก
เล่นลิเกก่อนเล่นลิเกก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูปรงผมสิมีผมให้ปรงที่ไหนแล้วตอนนี้
พูดทำไม
หายหัวล้านไปครึ่งนึงแล้ว
คุณผู้ชายอยู่
มึงยุ่งอะไรเขาเนี่ย
อะไรเนี่ย
อะไร
มึงยุ่งอะไรกับมึงเนี่ย
กระโปรงมันลอย
มึงยุ่งอะไรกับเขา
ทำไมอ่ะ
อ๋อห่วงพี่ห่วงพี่
เรา ดาบค้าง
เอาสิ
แต่ก็ยังไม่ฆ่า ก็เพราะ เห็นหน้า นวลน้อง เธอรู้บ้างไหม
ไปดู
ใครๆก็มอง พี่บอกกับน้องเธอนั้น
ต้องมายิ้มพรุ่งนี้จะบวชแล้วเนี่ย
เราคุณทัพ นรธา จะอุปมา เป็นมด เปรียบเจ้า เป็นน้ำตาลสด เราก็ชอบชิมหยด น้ำหวาน เปรียบเราเป็นแม่ทัพมด ยอมตาย ด้วยรส น้ำตาล
ขออนุญาตลาตา
มึงจะเดินอะไรกันเนี่ย
กูยังไม่ได้เดินเลย เห็น
แม่ทัพใหญ่ใจหมายมง
ทำไม
มาให้เขา จงจมูก
ใครอ่ะ
มาก่อ สงครา